สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์ 2023 นิวซีแลนด์เอาชนะด้านนอร์เวย์ไป 1-0 โดย 1 ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 48 จากการประตูของฮันนาวินกินสัน จบเกมคู่นี้ครับนิวซีแลนด์เอาชนะด้านนอร์เวย์ไป 1-0 อีกคู่หนึ่งนั้นนะครับออสเตรเลียเอาชนะด้านของไอร์แลนด์ไป 1-0 โดย 1 ประตูในนัดนี้ครับเกิดขึ้นนาทีที่ 52 จากลูกที่จุดโทษ จากการทำประตูของสเตฟานีแคทลีย์จบเกมคู่นี้ครับออสเตรเลียเอาชนะด้านไอร์แลนด์ไป 1-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร อัลลาสนะครับเสมอสปอร์ติ้งคีกอนไป 1-1 เนกาซานะครับเอาชนะขอประทานอภัยครับพ่ายกับทางด้านแอตเลติกบินเบาไป 0-2 วูดการ์ดนะครับพ่ายกับทางด้านของชานวาลี่ไป 1-2 FC ตอร์ปิโดโซติโนนะครับพ่ายกับทางด้านของโซดิโน ยานอสนะครับไป 2-3 เมตัลลูกนะครับเอาทางด้านของปีคาพัทยาอีวาโนไป 2-0 สกาล่าสเตียนะครับพ่ายกับด้านเนวาเทอร์โนเพิลไป 0-1 อันตายาสเปอร์เอาชนะอรัญญาสเปอร์ไป 2-1 SC เวิร์นนะครับเอาชนะด้านของอาเลมาเนียอาเคนไป 4-1 เอซีมิลานเอาชนะด้านของลูเมซานี่ไป 7-0 ซาเลกอเซกนะครับเสมอกันด้านของอันฮิตติฟาสนะครับไป 1-1 ลุตตอเมอร์นะครับพ่ายกับทางด้านของ อิสติฮัสนะครับ <coughs> ขอประทานอภัยนะครับไป 0-3 ลาซิโอเอาชนะของปาโมจาไป 5-0 อินเตอร์บาติสลาวานะครับพ่ายกับด้านฮาโปเอลลิมาซอไป 0-5 โบรุเซียดอร์ทมุนด์ยุวชนนะครับเสมอกับด้านของ KVSK ลอมเมลนะครับไป 0-0 คาเกตนะครับพ่ายกับด้านของไนเลกิฮาซาไป 0-3 FC วาด้าเอาชนะของโบเคิลไป 2-1 ฮาโปเอลนิโคเซียเสมอโวลอสไป 1-1 ฟิออเรนติน่าเสมอปาม่าไป 1-1 FC เฮโรวีนเอาชนะด้านของ OFI เคเต้ไป 2-0 ฮาเลโฮมนะครับเสมอทางด้านลุนบีเคไป 0-0 วอตโวดีนาโนวิสนะครับเสมอทางด้านโบแลกบัญจาลูก้าไป 1-1 บูเดลิสนะครับเอาชนะด้านของ ดูเซดอฟไป 2-1 1 ฮัมกินนะครับพ่ายกับด้านเบเมอร์นะครับไป1-3 ฮอสนะครับพ่ายกับทางด้านของสตาร์แลนด์ไป3-7 อาริสซาโลนิก้าเอาชนะด้านของเอสนิกอสอันนาร์นะครับไป3-1 อันเนสยูไนเต็ดพ่ายกับด้านนิวลี่ซิตี้ไป0-2 และทางด้านของเบนฟิก้านะครับเอาชนะด้านของอันนาเซอร์นะครับไป4-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก บีคีคารา FC พ่ายกับด้านมารีบอลไป1-2 ยูโรป้า FC พ่ายกับด้านของดูกานี่นะครับไป2-3 FC ซานตาโคโลมานะครับเสมอกับทางด้านเพนนี่บอล FC ไป0-0 ทานาวานะครับพ่ายกับด้าน FC ฟิลนิกไป0-3 ลีกาดฟุตบอลล่าเอาชนะด้านของมาเคโดนิจาไป4-1 <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ ไพเดลีนามีคอนนะครับเสมอทางด้าน B36 ทอซาไป0-0 ฮอนก้าเอสพูเสมอโทบอลนะครับคอสตาเนียนะครับไป0-0 FC มิซามี่นะครับพ่ายกับด้านบอนติก ปาเนเวจินนะครับไป0-1 เลวาเดียทัตลินพ่ายกับด้านของ MSK ซิลีนาไป1-2 เดนาโมมินพ่ายกับนั่น FK เซเรยีกาไป1-2 ซิมบูรุนะครับเอาทางด้านของ SP ลาฟิโอริต้าไป1-0 ดีลากอรี่เอาทางด้านของดูนัสกาไป2-0 เดนาโมบาตูมี่พ่ายกับด้าน SK ติราน่าไป1-2 เอนเทดนะครับเสมอทางด้านอารัตนะครับอารารัตนะครับไป2-2 คอนนา QN โม เม็กซ์นะครับพ่ายกับด้านของ KA อาคูเรลี่ไป0-2 ไวกิงเกอร์โกตูนะครับเสมออินเตอร์คลับเอสคัตเดสนะครับไป1-1 เนโมกอนโนเสมอกับทางด้านวาดูดไป1-1 กรินนะครับพ่ายกับด้านโพเกสไป0-2 อาร์เซนอลติวาสนะครับพ่ายกับด้านอารัตเคิร์ดไป1-6 เกนโตรันเสมอกับด้านจีซีล่ายูไนเต็ดไป1-1 ดันดากนะครับเอาชนะด้านบูนอสไป3-1 วันลันเนียนะครับเอาชนะด้านลินฟิล FC ไป1-0 SP Cosmos เสมอกันด้าน FK ชูเยสกา ไป1-1 ดอลลี่ซิตี้เอาชนะด้านของ SB ทอสซาไป1-0 ไวกิงเกอร์เลยวิทนะครับเอาชนะด้านลีกา FC ไป1-0 ฮาเวอร์ฟอร์ดเวสต์เคาน์ตี้เอาชนะด้านของ FK สเกนดิจาไป1-0 เซนต์แพทริกแอตแลนติกครับพ่ายกับด้านของ F91 ดูเคแลงไป2-3 FK สคูปี้เสมอกันทางด้านของเฮอร์เกนแมนไป0-0 คูซาเดอร์เอาชนะด้านของ FC ฮาก้าไป1-0 และทางด้านของ FK ซาเรเยโวนะครับเสมอกันทางด้านของตอบิโดคาตูซี่ไป1-1 โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ